คณะเจ้าภาพและสาธุชนได้ร่วมกันสั่งสมบุญประกอบพิธีเวียนประทักษิณและสักการะพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหาร พระมงคลเทพมุนี อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี โดยระหว่างเดินเวียนประทักษิณ ผู้มีบุญได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร สวดด้วยใจใสๆ น้อมรำลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกาย ทั้งนี้ภายในพิธีได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวิทย์ สุวิชชาโภ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ได้นำผู้มีบุญปฏิบัติธรรมรวมใจ ปฏิบัติธรรมบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ ซึ่งท่านได้เคยให้โอวาทไว้ว่า ใจของคนเรานั้น ถ้าหยุดได้เพียงสักกระพริบตาเดียวเท่านั้น ก็ได้ชื่อว่าเราได้สร้างบุญใหญ่ กุศลใหญ่ สำคัญนัก จากนั้นรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนันท์ ทิพทิพากร และดอกเตอร์สุพิชยาปั้นประเสริฐ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพวงมาลัย ดอกมะลิสักการะ พร้อมทั้งน้อมนำพวงมาลัยดอกมะลิสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้นำพวงมาลัยสักการะรูปเหมือน พระเดชพระคุณหลวงปู่ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี เป็นทำนองสรพัญญะ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่ศูนย์กลางกาย โดยในช่วงท้ายของพิธีกรรมในวันนี้ท่านประธานสงฆ์นำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ทั้งนี้ภาคบ่าย เจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านได้รวมใจกันทอดผ้าป่าสร้างอาคาร หนึ่งร้อยแปด ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายครั้งที่ ยี่สิบห้า ณ อาคารหยุดเป็นตัวสำเร็จ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี ซึ่งก่อนจะประกอบพิธีกรรมคณะเจ้าภาพได้นำผ้าไตรอธิษฐานจิตด้วยใจใสๆ ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้นำผ้าไตรที่เตรียมไว้อัญเชิญเข้าพื้นที่ศูนย์กลางพิธี ตามด้วยคณะประธานผ้าป่าอัญเชิญพานผ้าไตรอันประณีตเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยในครั้งนี้มีประธานจำนวนสองคณะ สำหรับคณะที่หนึ่งได้แก่ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนันท์ ทิพทิพากร และคณะที่สอง ดอกเตอร์สุพิชยาปั้นประเสริฐพร้อมครอบครัว จากนั้นท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่กัลยาณมิตรอมราเสริมสุขจะได้นำกล่าวคำอัญเชิญเทวดา และรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนันท์ทิพทิพากร พร้อมด้วยดอกเตอร์สุพิชยาปั้นประเสริฐนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ในส่วนของคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ทั้งนี้กัลยาณมิตรธนสิทธิ์ปั้นประเสริฐพร้อมด้วยดอกเตอร์สรินรัตน์สุขบุตรได้นำกล่าวคำถวายอาคาร และกัลยาณมิตรสุวณีทิพทิพากรนำกล่าวคำอธิษฐานจิตตั้งเป็นผังสำเร็จ ในส่วนของคณะประธานผ้าป่าก็ได้น้อมนำปัจจัยกองบุญผ้าป่าถวายแด่ท่านประธานสงฆ์และสาธุชนก็ได้ร่วมถวายบริวารผ้าป่า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันที่ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้มารวมกันสร้างอาคาร หนึ่งร้อยแปด ปี ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร เพราะบุญที่เกิดจากการบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่นั้นมากมายเกินควรเกินคาดทีเดียวค่ะ
ชื่อดรสุพิชยาปั้นประเสริฐนะคะ อยู่ที่แอตแลนตาจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ เหตุที่มาได้เป็นประธานในวันนี้ เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเป็นล็อกบุญนะคะว่าเราเดินทางมาเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะมีโอกาสได้มาตรงนี้ แต่ว่าทุกอย่างก็คือบุญจัดสรรมาตั้งแต่ต้น คือจะลางานก็จริงๆเราก็เพิ่งจะกลับเมืองไทยมาเมื่อตอนประมาณเดือนธันวามกราก็ไม่คิดว่าจะสามารถลางานมาได้อีกในปีเดียวกัน ก็ต้องขอเจ้านาย ก็ขอกับหลวงปู่ค่ะว่า ลูกก็อยากจะมา ถวายปัจจัยกับหลวงพี่ด้วยตัวของลูกเอง เพราะว่าบุญเนี้ยลูกอยากจะทำบุญกับหลวงปู่มาก ก็มีเหตุว่าก็ขอหลวงปู่ พอขอปุ๊บก็ตัดสินใจไปขอเจ้านายก็อนุญาตอย่างง่ายๆ ทุกอย่างก็ลงตัวหมดแล้วก็ ก็ไม่คิดว่าแบบจะลงตัวขนาดนี้ค่ะ ทุกอย่างก็บุญจัดสรรมาทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ถึงวันนี้ก็มีแต่ความปลื้มปิติบอกอะไรไม่ถูกเลยค่ะ คือ ตอนที่เป็นประธานเดินนี่ก็ตัวลอยๆ มันบอกไม่ถูกมันปลื้มมากค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้ทุกท่านได้บุญด้วยกันเยอะๆนะคะ ให้ทุกๆท่านได้มีส่วนในบุญทุกๆบุญที่ทำไว้ดีแล้ว แล้วก็ขอให้ ได้ตามติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ไปทุกภพทุกชาติตราบถึงสุดแห่งธรรมไปด้วยกันนะคะ
ตั้งแต่เราเด็กๆมานะคะ คุณพ่อคุณแม่พามาวัดตลอด แล้วก็วันนี้ครอบครัวนะคะ ก็ได้มาเป็นประธาน ประธานทอดผ้าป่า บูชาธรรมหลวงปู่อาคาร หนึ่งร้อยแปด ปี ปฏิบัติธรรมพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นบุญที่ถ้าพูดแล้วเนี่ยรักรักมากๆเลยค่ะ เพราะว่า อยู่กับหลวงปู่มีแต่ความสุข แล้วนี่ก็เป็นบ้านเกิดท่านด้วยค่ะ เดินตัวเบาแล้วจดศูนย์ง่ายค่ะ ยิ่งมาที่โลตัสแลนด์เนี่ยนะคะ ไม่ทราบว่าทุกคนจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ คือจดศูนย์ง่ายมากอะค่ะ มีความสว่างเบา แล้วก็ พอตอนที่นำอธิษฐานจิต ที่หลวงพี่สุวิทย์แปลนะคะ ว่าพอให้เท่าแบบให้เรารู้แจ้งวิชา ก็ เห็นเศียรองค์พระใสอยู่ในกลางท้อง แล้วก็เป็นองค์ที่ขยายใหญ่ซ้อนอยู่ในกลางหลวงปู่แบบ ก็คืออยู่อย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามคำอธิษฐานไปได้เรื่อยๆเลย มี มีความสุขมากๆ คือรู้สึกว่าเราจะทำแต่ความดี แล้วตอนที่ท่านอธิษฐานให้เราประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษเนี่ย คือก็ตั้งใจไว้เลยว่าอะไรที่เราไม่ดีข้อเสียของเราต่างๆ เราก็จะแก้ไขไม่แบกไปชาติหน้าไม่เอาแล้วนะคะ อธิษฐานแบบมั่นคงเลยขอให้เราเนี่ยกำจัดกิเลสในใจเราให้ใจเราสะอาดบริสุทธิ์ ความหม่นหมองในใจเนี่ยให้สิ้นไป แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ได้ความรู้สึกนี้แล้วก็กระจายความรู้สึกนี้เราถึงจะเรียกว่าลูกหลวงปู่ เราต้องทำตามที่ท่านหลวงปู่สอนค่ะ จำฝังใจนะคะ ท่านสอนว่าให้เราละชั่วด้วยกายวาจาใจ ทำความดีด้วยกายวาจาใจ ทำใจให้ใส ให้สะอาดให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ นี่คือเป้าหมายชีวิตของเรา และขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุข มีแต่ความสะอาด สดชื่น ทั้งกายทั้งใจ สว่างไสวทุกๆท่านตราบถึงที่สุดแห่งธรรมค่ะ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสารกับบุญ News ค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะติดตาม และชมคลิปข่าวสารของบุญ News ทุกช่องทาง เพื่อให้ทุกท่านสามารถอัปเดตสถานการณ์ทางพระพุทธศาสนาทั่วทุกมุมโลกไปพร้อมกับบุญ News ค่ะ